คือตอนแรกเขาเป็นเหมือนมีก้อนข้างในใต้ลิ้น
เป็นก้อน
ก็คือเป็นใช่ ทีนี้ไปหาหมอฟันแล้วเขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
เขาก็เขาก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็สรุปก็เป็นมะเร็งที่โคนลิ้น
อืม มะเร็งตรงไหนนะคะ
โคนลิ้นค่ะ
มะเร็งโคนลิ้น อุ๊ย เพิ่งเคยได้ยินเลยอะต่อค่ะ
ใช่ ษามาได้สักประมาณปีหนึ่ง ก็ไปตรวจทีนี้มันก็เจออีกว่ามันแบบ ยังเป็นที่คอ
อืม
ด้วยอืม
ก็คือลามไปจากตรงโคนลิ้นเนี่ยลามไปถึงคอด้วย
ลาม ใช่ใช่ ค่ะ ตอนนี้ก็เลยก็ยังรักษาอยู่หมอก็นัดตรวจติดตามอยู่ฉายแสงไป
ค่ะ
สามสิบแสง
อืม โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วตอนที่ระหว่างที่คุณแม่ท่านเป็นน่ะค่ะ ท่านมีอาการเจ็บปวดอะไรยังไงไหมคะ?
เขาปวดเหมือนปวดฟันนะพี่แล้วก็มีเหมือนมีแบบเลือดออกในช่องปากอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเป็นโรคเหงือกปกติอะไรเงี้ย
แล้ว ค่ะ ค่ะ
ก็เลยพอไปอีกทีก็คือเป็น เนื้องอกขึ้นมา เป็นก้อนขึ้นมาค่ะ
อะฮะ คือไอ้เนื้องอกตรงนั้นเนี่ย สรุปว่าที่ไปตรวจเนี่ย ก็คือมันเป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยเป็นระยะไหนคะเนี่ย?
ระยะสี่แล้วค่ะตอนนี้
อ๋อ ระยะ สี่ แล้วด้วย
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย คือคุณแม่เนี่ยท่านเดินไม่ได้เหรอคะ?
ใช่เพราะว่าผ่าตัดกระดูกไปคือเขาเลาะกรามตรงนี้ออกหมดเลยแล้วก็เอากระดูกที่ขาไปทำเป็นกราม
ค่ะ อืม โอ้โฮ เอากระดูกที่แถวขาไปทำเป็นกรามด้วย
ใช่
อื้อฮือ โอ้โฮ ดูแบบหนักเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ
นี่เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ?
รักษามาประมาณ สี่ปีแล้วค่ะ
อย่างงี้พี่อ้วนเนี่ยเป็นคนดูแลคนเดียวเหรอคะ?
ก็ดูแลคอยทำแผลคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีป้าอีกคนนึงแต่ว่าตอนนี้เขาไปทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่เขาบอกว่า ลาออกจากงานมาดูแลเหรอคะ?
ตอนนี้เพิ่งลาคลอดอยู่ค่ะเพิ่งคลอดลูก
อ๋อ
ค่ะ
อืม โอ้โฮ กลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยมีภาระที่ต้องแบบดูแลลูกด้วย
ใช่
แล้วก็ดูแลคุณแม่เพิ่มด้วยนะคะ
ใช่ แม่ด้วยค่ะ อุปกรณ์ทำแผลจะได้เบิกมาจากโรงพยาบาล
ค่ะ
ที่เรายังไม่ไม่ได้เสียเยอะแต่ก็มีบางอย่างที่ต้องจ่ายเองพวกเบตาดีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเบิกไม่ได้
อืม
แล้วก็ตอนนี้เขากินอาหารทางหน้าท้องก็จะมีพวก
อืม
นมที่เราต้องซื้อเอง
โอ้ กินอาหารทางหน้าท้อง
ใช่
อืม แล้วเวลาตอนทำแผลอะค่ะ คือพี่อ้วนเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนแผลเองทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เวลาทำนี่ทำยากไหมคะ?
ก็ยากเหมือนกันแต่ที่พยาบาลเขาสอนมา
อืม อุ๊ย ดีมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นลูกที่แบบกตัญญูด้วย อย่างเงี้ย
<chuckles>
คอยดูแลคุณแม่ด้วย
ใช่
เดี๋ยวนี้นี่เมย์ก็รู้สึกว่าเจอได้น้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า วันนี้เนี่ยยังไงก็คือเมย์เป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีน่ะค่ะ วันนี้ตั้งใจว่าจะมามอบเงินช่วยเหลือให้สำหรับดูแลคุณแม่นะคะ
ค่ะ
จำนวนหกพัน
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็ เป็นเงินจากทางกลุ่มนะคะ คือทุกคนเนี่ยเขาร่วมช่วยกันมานะคะ ก็รับไว้ดูแลคุณแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านแทนคุณแม่หญิงและพี่อ้วนด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ